มาต่ออีกหนึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝันนะคะ อย่างเมื่อวานนี้วันเด็กแห่งชาติเด็กก็สนุกอยู่นะคะ แต่ว่าเหตุการณ์ระทึกก็เกิดขึ้นค่ะ เมื่อรถเครนขนาดใหญ่ที่ใช้โชว์ในวันเด็กที่อบต.ควนโดน จังหวัดสตูลค่ะ ก็เกิดสายสลิงขาดบาดเจ็บหลายรายนะคะ ส่วนมากก็อาการปวดกล้ามเนื้อแผลถลอก แล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นลมค่ะ ก่อนที่จะนำตัวส่งโรงพยาบาลควนโดนและโรงพยาบาลสตูลต่อไปค่ะ เรื่องนี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะ เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ร้อยตำรวจเอกปัญญาวัฒน์หนูชูสุขค่ะ รองสารวัตรสอบสวนนะคะ สภ.ควนโดนจังหวัดสตูลค่ะ รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุในกิจกรรมงานวันเด็กของอบต.ควนโดน ณ บริเวณหน้าที่ทำการอบต.ควนโดนหมู่ที่สอง จังหวัดสตูลค่ะ
ก็หลังรับแจ้งเหตุก็เดินทางไปที่เกิดเหตุก็พบว่าเป็นอุบัติเหตุจากรถสะพานเคลื่อนที่ของนพคสี่สิบห้า ซึ่งนำมาร่วมจัดกิจกรรมวันเด็กนะคะ เกิดสลิงขาด โดยขณะเกิดเหตุเนี่ยมีเด็กมีผู้ปกครองได้ขึ้นไปนั่งบนสะพานชั่วคราวท้ายรถจำนวนประมาณ ห้าสิบ คนด้วยกัน ขณะที่ยกสะพานลงอะค่ะ สลิงก็เกิดขาดหลุดทำให้สะพานที่เด็กนั่งตกลงมากระแทกพื้นความสูงประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร ก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บนำส่งโรงพยาบาลควนโดน ส่วนใหญ่ก็บาดเจ็บเล็กน้อยนะคะ สี่สิบสี่ คน เป็นชาย ยี่สิบสี่ หญิง ยี่สิบ คน มีอาการปวดหลัง เจ็บบริเวณท้อง หน้าอก ปวดแขนขา แพทย์ก็ทำการรักษาอาการในเบื้องต้น แล้วก็ให้ยาไปรับประทานที่บ้าน
ค่ะ โชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บแบบหนักแล้วก็เสียชีวิตนะคะ
ค่ะ
พันตรียุทธนาเจ้าดูรีค่ะ นายอำเภอควนโดนกล่าวว่าเด็กที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยก็นำส่งโรงพยาบาล ส่วนใหญ่ก็บาดเจ็บเล็กน้อยรวม สี่สิบสี่ คน มีทั้งเด็กแล้วก็บางส่วนก็เป็นผู้ปกครองนะคะ ส่วนใหญ่ก็ไม่เจ็บมาก อาการแน่นท้องปวดหลังจุดที่อาการส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเจ็บเล็กๆน้อยๆ ส่วนใหญ่ก็ทยอยกลับบ้านได้แล้วค่ะ ก็ปลอดภัยกันทุกคนนะคะ
ค่ะ